สวัสดีครับ บันทึกนี้เป็นบันทึกที่ 30 ของวันที่ 31 เดือน 7 2567 นะครับ ช่วงเวลา ตี 4:57 น.นะครับ จากตลาดปัจจุบันนะครับ ตลาดเขาได้ action เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ PA ของฝั่ง buy แข็งแรงมากๆนะครับ จาก คลิปก่อนหน้านะครับ ที่ได้ บอกไว้ว่า หากเขาจะขึ้นเขาจะลงมาไม่ชนแนวรับนี้นะครับ และโซน buy ก็คือโซนที่น่าสนใจแล้วก็ก่อนแนวรับนี้ใช่ไหมครับ ตลาดเขาก่อนจะขึ้นนะครับ เขาลงมาเคลียร์คน มา buy แล้วก็ follow buy นะครับ ที่ได้ไม้ ช่วงนี้และเขาก็ขึ้นปรับตัวขึ้นมาไล่ชนแนวต้านนะครับ เท่ากับว่า ต้านเนี่ย มีคนได้ไม้ sell และ ที่ต้านนี้นะครับ ก็มีคนได้ไม้ sell เพิ่มนะครับ ที่เขาขึ้นมาสะสม volume ของฝั่ง sell นะครับ รวมถึง volume ฝั่ง sell เนี่ยที่เขาเคยชนเอาไว้และยังมี volume อยู่ แสดงว่ากราฟชุดนี้เขา เฉลยออกมาได้ค่อนข้างชัดเจนมากเลยนะครับ ก่อนเขาจะบินขึ้นเบรกแนวต้าน เขาทุบลงมา เคลียร์ volume ฝั่ง buy โซนเนี่ยครับ ก่อนที่จะเบรกขึ้นมาแล้วสะสม volume ฝั่ง sell ที่โซนอีกรอบ เขาลงมาเคลียร์คน follow buy จนหมดนะครับ และสร้าง PA buy ใหม่อีกรอบที่ โซนนี้นะฮะ ก่อนที่เขาจะ เบรกแนวต้าน แล้วก็บินขึ้นทะลุ 2,400 เรียบร้อยนะครับ ก็ปัจจุบันนะครับ คือ ตลาดเขาล่อให้คน sell และเคลียร์คน buy เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะบินต่อนะครับ โซนที่เขาสามารถจะสร้างจุดกลับตัวได้นะครับ ก็จะเป็นช่วงโซนนี้แล้วก็โซนนี้เลย แต่ เราพยายามอย่าไปหา มองหา จุดกลับตัวนะครับ เราจะ มองหาจุดกลับตัวหรือจะเล่นหน้า sell ต่อเมื่อ ตลาดเขายอมย่อกลับลงมาชนแนวรับแล้วเท่านั้นนะครับ ถ้าหากเขาไม่ยอมชนแนวรับและแค่ลงมาเคลียร์และไม่ยอมชนแนวรับ ที่เป็นแนวรับสำคัญเลย อันนั้นบ่งบอกว่าตลาดเขาพร้อมที่จะขึ้นต่อแล้วกลับขึ้นเป็น เทรนเลยนะครับ และชุดเนี้ย ถ้าเขาชุดนี้นะครับ ถ้าเขาไม่ยอมกลับลงมาชน แนวรับเลยนะ ชุดนี้น่ากลัวมาก เพราะว่า เขาจะ บินแล้วก็เบรกแรงๆ บินได้ไกลมาก เพราะ ก่อนเขาจะขึ้นนะครับ เขาชนแนวต้าน 2,400 ทิ้งไว้ใช่ไหมชนสะสม และลงมาเคลียร์เขาเลือกที่จะเคลียร์คน buy และ follow buy ก่อน วันนี้คือบ่งบอกว่าเป็นสัญญาณแรกนะว่าถ้าเขา เบรก 2,400 หรือเขา ล่อให้คน sell ที่ 2,400 แล้วติดเนี่ยเขาจะลากคนไปเป็นหมื่นจะเป็นแบบลากขึ้นไประดับ หมื่นจุดได้เลยนะครับเพราะว่า ชุดเนี้ยเขาเคลียร์ตั้งแต่โซนนี้แล้วครับและมาเคลียร์ชัดๆที่โซนเนี่ย ถ้าแบบว่าเขาเคลียร์ ออเดอร์ฝั่ง buy แล้วเขาเติมออเดอร์ฝั่ง buy เรียบร้อยแล้วและต้องการให้คนไปไล่ sell และทีเนี้ยถ้าเขาต้องการบิน แรงๆไกลๆเขาจะต้องลากคน sell ที่โซนนี้และล่อให้คนไปไล่ sell นะตามแนวต้านเรื่อยๆนะครับที่เขาสร้างขึ้นมาพวกเนี้ย ก็สังเกตได้ว่าเขาจะ กลับตัวหรือเขาจะหยุดต่อเมื่อ เขากลับลงมาชน แนวรับแล้วเท่านั้นนะครับถึงจะเริ่มหาหน้า sell ได้ถ้ามาเล่น sell สวนตอนเนี้ยค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ คือตอนนี้นะครับเรารอให้เขาถ้าเขาคือล่อย่อก่อนย่อแล้วค่อย buy นะครับ ก็ sell ได้นะแต่ว่า ต้อง sell ตามจุด supply zone ที่มันแข็งแรงนะครับเพราะถ้าไม่อย่างนั้นนะ โอกาสที่เขาจะเบรกแล้วบินไปเลยเนี่ยเขาจะลากขึ้นไปเรื่อยๆและ จะไม่ยอมกลับมาเลยคือให้เราสังเกตว่าหากเขาไม่ยอมกลับมาชนแนวรับเลยแสดงว่าเขา จะลากฝั่ง sell ขึ้นไปเรื่อยๆเขาจะหยุดต่อเมื่อ เขาย้อนกลับลงมาชนแนวรับเท่านั้นเขาถึงจะหยุดนะครับ และต้องเป็นแนวรับที่ สำคัญเท่านั้นนะครับถ้าเป็นแนวรับแบบเขาสร้างมาหรือแนวรับที่มันไม่สำคัญเนี่ยเขาจะใช้แนวรับพวกนี้ เป็นแนวรับ ล่อให้คนเข้าไป buy เพื่อที่เขาจะเบรกลงเพื่อเคลียร์และลงมาไม่ถึงรับสำคัญแล้วเขาก็จะบินกลับขึ้นไปต่ออย่างเช่นโซนเนี้ยเขาเบรก 2,400 เรียบร้อยแล้วนะครับ หากเขาไม่ชนแนวรับกลับมาชนแนวรับ 2,400 อีกอันนี้คือเป็นสัญญาณอันตรายเลยนะครับว่าเขาจะเบรกแล้วบินขึ้นมาอีกได้ไกลมาก แต่ถ้าเกิด หากเขา ยอมลงมาชน 2,400 นะครับเขาก็จะต้องเบรกลงมาเพื่อ เคลียร์คน buy ที่ 2,400 และไม่ยอมมาชน แนวรับนี้นะครับที่เป็นจุดบินที่เป็นจุดที่เขาทำราคาบินขึ้นไปแล้วเบรก 2,400 ได้เขาจะไม่ยอมมาชนจุดนี้และไม่ยอมมาชน แนวรับ day นี้นะครับและเขาก็ยกตัวขึ้นไปชน 2,400 อีกรอบอันนี้ confirm ว่าเขาจะขึ้นต่อและกลับตัวเป็นเทรนฝั่งของ ขาขึ้นเต็มตัว ก็ มันจะเป็นลักษณะภาพนี้นะครับถ้า เขาลงมาไม่ชน 2,400 นะครับ แล้วเขาเนี่ยแสดงว่าเขาจะขึ้นต่อนะครับ เป็นแบบนี้เลย แต่ถ้าหากว่าเขาย่อลงมาชน 2,400 เขาจะต้องเบรกเพื่อเคลียร์ volume buy เนี่ยต้องเบรกลงมาและไม่ชนแนวรับโซนนี้นะครับ และเขายกขึ้นมาชน 2,400 อีกรอบ อันนี้ confirm ว่าเขาก็จะกลับขึ้นไปเป็น เทรน ขาขึ้นเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเขาลงมาชน 2,400 และลงมาชนแนวรับนี้ หรืออาจจะยังไม่ชน แต่ช่วงที่ยกขึ้นมาและไม่ยอมชนแนวต้าน 2,400 อันนี้คือเป็นสัญญาณ เริ่มเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเขาจะลงต่อมาเป็นภาพนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตลาดปัจจุบัน ก็รอให้เขา action ก่อนว่าเขาลงมาเนี่ยชนแนวรับไหม ถ้าไม่ชน ก็บ่งบอกได้ว่าเขาเนี่ยพร้อมที่จะขึ้นต่อ แต่ถ้าชนเขาต้องเบรกเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง buy แต่ไม่โดนแนวรับจุดบินจุดนี้ เพื่อที่จะไม่สะสม volume ฝั่ง buy เข้ามาเพิ่มนะครับ เคลียร์เสร็จยกขึ้นสะสม sell ที่ล่อ sell ที่2,400รอบแล้วเบรกขึ้น ทีนี้จะเบรกขึ้นแล้วบินไปได้ไกลเลย แต่ถ้าหากย่อลงมายกขึ้นไม่ใช่2,400อันเนี้ยกำลังลังเลแล้วว่าเขากำลังเลแล้ว เราต้องคอยจับตาดูเลยว่าถ้าเขาเลือกที่ไม่ชนและลงมาชนแนวรับแสดงว่าเขาบอกว่าเขาจะกลับตัวลงนะครับ แต่ตลาดปัจจุบันเนี้ยหน้า buy ปลอดภัยกว่าหน้า sell เราไม่ควรที่จะไปไล่ sell สวนหรือจะไปหาออเดอร์ตามปลายไส้ไม่ควรทำแล้วนะครับ เพราะว่าอันตรายมากเขาพร้อมที่จะบินแรงๆและบินไกลๆได้เลยนะครับ เพราะว่าชุดเนี้ยเขาพร้อมที่จะเขาสะสมราคาและทำราคาเนี่ยพร้อมพาคุณบินไประดับทำ new high ได้เลยนะครับ ชุดเนี้ยถ้าเขาไม่ยอมชนแนวรับเลย อันนี้คือเป็นสัญญาณอันตรายมากนะครับ เพราะฉะนั้นปัจจุบันนะครับ เล่นหน้า buy ปลอดภัยกว่าหน้า sell และไม่ควรไล่หาจุดกลับตัวหรือออเดอร์ฝั่ง sell ควรที่จะหาโซน buy จะปลอดภัยกว่า อย่างเช่นโซนนี้ครับ ถ้าเขาลงมาเนี่ยแล้วไม่ยอมชนแนวรับ2,400เราสามารถ buy ได้ที่ demand zone พวกนี้หรือตามไส้พวกนี้ครับ แต่โซนไส้เนี่ยถ้า ตอนที่มันเบรกแล้วบินขึ้นไปจังหวะที่มันย่อลงมาเคลียร์ คน follow buy หรือ break out นะครับ ที่ไส้เนี้ย 2402 ครับ สามารถ buy ตามขึ้นไปได้เลย คือเรา follow buy ขึ้นไปได้เลย จังหวะที่เขา buy ลงมาของผมผมก็ได้ที่ 2402 และรออยู่ที่ 2400.50 ถ้าหากเขาลงมาอีกรอบนะครับ ถ้าเขาไม่ลงก็ไม่เป็นไรแล้ว ก็ run trend ปล่อยขึ้นไปเลย เพราะตอนนี้เขาชนแนวต้าน day ตรงนี้แล้ว เขาสามารถสร้างจบตัวที่โซนนี้ได้นะ เหนือแนวต้าน day ได้ ถ้าสร้างจบตัวได้และไล่ชนแนวรับลงมาเรื่อยๆ อันเนี้ย ก็สามารถทำได้ แล้วก็แต่ต้องไม่ชน 2,400 นะ ถ้าชนเมื่อไหร่ก็คือ เขาจะต้องลงมาเคลียร์ลึกแล้วก็ค่อยสะสมใหม่ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง ดูสถานการณ์แล้วก็ดูตลาดปัจจุบันว่า เขาอะ ทำอะไร แล้วก็ชน แนวรับ หรือแนวต้านให้เราเห็น มากกว่ากัน แล้วก็ดูว่าเขาอะสะสมออเดอร์ฝั่งไหน ทีนี้เราจะรู้ว่าเขาตลาดเขาอะมีแนวโน้มที่จะไปฝั่งไหน แต่ปัจจุบันนะครับ แนวโน้มของ ตลาด เขาบอกว่าเขาจะขึ้นและ สามารถขึ้นได้ไกลพอชุดนี้นะครับ ที่เขาส่งขึ้นมา เพราะว่าเขาเคลียร์พร้อมเติมออเดอร์และบินขึ้นมา ชุดนี้เป็นชุดที่ บ่งบอกว่าเขาสามารถ ไปได้ไกลนะครับ หาก เขาไม่ลงมาชน 2,400 และไม่ยอมชน 2,400 ชนได้ แต่ว่าเขาจะเบรกลงมาเพื่อที่จะเคลียร์แล้วก็ขึ้นต่อ แต่ถ้าเกิดชนแล้วเบรกลงมาแล้วชนแนวรับเนี่ย บ่งบอกว่าเขาอะ จะกลับตัวลง แต่หากไม่ทำสองพฤติกรรมนี้เลยเนี่ย ชุดเนี้ยจะเป็นตัวส่ง ให้เขาอะไปได้ไกลละคนที่ได้ออเดอร์ตั้งแต่ โซนนี้นะชุดนี้ ชุดเนี้ย แล้วก็ชุดที่ได้จากโซนจุดกลับตัวมาชุดเนี้ยสามารถถือ run trend ได้เป็นหมื่นๆจุดเลยนะครับ หากตลาดมีพฤติกรรมอะไรที่น่าสนใจผมจะบันทึกเก็บไว้ อีกรอบนะครับ จบบันทึกไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ